ที่พรุ่งนี้เองเนี่ยที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนะครับ อุตตโมนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาตำบลชัยมงคลเนี่ยเองเนี่ยจะมีพิธีเปิดศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนะครับนานาชาตินี่เองนะครับที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคครับซึ่งก็จะมีพิธีมอบรางวัลพระพุทธเจ้าน้อยหรือว่า มาฆะอาวอร์ดด้วยนะครับที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคครับซึ่งสำนักของหลวงปู่โชคเนี่ยก็เป็นสถานปฏิบัติธรรม ของพูดง่ายหลวงปู่โชคเนี่ยแกเป็นศิษย์หลวงปู่สวง
ค่ะ
ซึ่งที่วัดของแกเนี่ยแกพยายามพยายามที่จะสร้างในส่วนของ รูปปั้นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับซึ่งก็จะมีพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องราวของหลวงปู่สวง เนี่ยเห็นไหมหลวงนี่คือหลวงปู่โชคนะครับหลวงปู่โชคนี่ท่านเป็นพระนักพัฒนามากนี่คือภาพแฟ้มภาพนะที่แกไปร่วมทำบุญทำกุศลคือไปถวายผ้าป่าพูดง่ายเป็นพระอยู่ที่วัดเองแล้วนำลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปถวายอ่าเขาเรียกว่าไปทำกุฐินไปทอดกฐินไปทอดผ้าป่าที่วัดอื่นด้วยนะฮะนี่คือรูปปั้นของหลวงปู่สวงครับที่วัดแห่งนี้ใครไปใครมาก็ต้องมากราบไหว้หลวงปู่สวงกันครับซึ่งสิ่งที่หลวงปู่สวงชอบก็คือรู้สึกจะเป็นข้าวหลามกับเป้าแล้วก็เล่นไฟก็ถือว่าถือกสิณไฟครับถือโอกาสดีครับพรุ่งนี้เองเนี่ย
อืมค่ะ
พลตำรวจเอกนะครับ วีระชัยทรงเมตตานี่เองนะท่านจะเดินทางไป พร้อมกับคุณแม่ต้นบุญวิสาขานะครับเป็นประธานในการพิธีเปิด ศูนย์ปฏิปฏิบัติธรรมกรรมฐานนานาชาตินะครับที่แห่งนี้แล้วก็มีพิธีในส่วนของมอบรางวัลด้วยนะครับซึ่งรางวัลที่มอบนี้ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับประชาชนทั่วๆไปที่ ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองหรือต่อสังคมนะครับรวมไปถึงเราข้าราชการดีเด่นนะครับแล้วก็คนที่ทนุบำรุงในพระพุทธศาสนาก็จะได้รางวัลด้วยครับซึ่งการจัดการขึ้นเนี่ยก็จัดขึ้นโดยพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตาแล้วก็คุณแม่ต้นบุญวิสาขารวมไปถึงหลวงปู่โชคด้วย เอื้ออำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่ให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครับที่นี่เองก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับคุณนุชครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีสวนหย่อมสวนซากุระด้วยนี่นี่คือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่โชคครับเยอะมากจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ฮะ ก็ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เองเนี่ยเป็น
สำหรับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดพอดีนะคะ
เป็นวันหยุดพอดีก็สามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวได้นะ
ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนั่นเองนะครับ
เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ได้ไปร่วมทำบุญกันด้วย เรียกได้ว่าได้อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปร่วมงานกันได้เลยทีเดียวละค่ะนะคะเมื่อวานนี้วันที่
ครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ครับ
อ่านะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระใหญ่ก็คือวันมาฆบูชา
ครับผม
สถานีต่อไปคืออะไรคะ
หวยออก
วันหวยออกค่ะ บางคนบอกว่าอยากจะไปขอโชคขอลาภที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคได้ไหมคะ
ได้เลยครับเพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยมีต้นตะเคียนเขาเรียกว่าต้นตะเคียนเจ็ดพี่น้องโอ้โห
คุณป้อม ค่ะ
ต้นตะเคียนผมเชื่อว่าน่าจะเป็นหมื่นปีต้นตะเคียนใหญ่มากครับต้นตะเคียนที่ยาวๆมากๆเลยที่นั่นมีครับ
อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะซึ่งรู้สึกว่าทุกๆครั้งทุกๆงวดเองเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ได้ได้กันต้องไปดูครับที่สำนักสงฆ์หลวงพ่อโชคเนี่ย
ใช่ ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย
ถูกต้องครับผมอ่ะฮะ
ว่าแต่ว่างวดนี้มีมีเลขอะไรมาไหมคะ
งวดนี้โหหลายเลขมากเลยครับเมื่อวานนี้ก็เลขอะไรนะ
อ๋อ เลขที่เอ่อเกี่ยวกับเลขของแม่ไม้ด้วยหรือเปล่าคะอ่ามีมีเลขของแม่ไม้ด้วย
อ่ะฮะ
มีเลขของหลายเลขเลยทีเดียวนะคะคนไทยเนี่ยถือว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อืม
เรื่องราวของความเชื่อ แต่ว่าอย่าให้เชื่อจงงมงายจนเราต้องเสียผู้เสียคนหรือว่าเสียงานเสียการหรือว่าเสียเงิน
อือฮึ
อย่างเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันนะคะที่บอกว่าเอาเงินเอาทองมาทั้งหมดที่มีอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
ยิ่งเอามามากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการสะเดาะเคราะห์กับเรามากยิ่งขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ก็เจออะไรคะหมอแต๊กใช่ไหมคะหมอแต๊กหลอกเป็นเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ
หมอแต๊กครับหลอกไปฮะ
เอาทองปลอมเนี่ยมาใส่เปลี่ยนสลับทองจริง
อืม
ตัวเองก็เอาทองจริงของชาวบ้านไป เออ แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ
อืมครับ
<laughs> เอาละค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องราวของเอ่อวันมาฆบูชากันแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็นอกเหนือจากเป็นวันมาฆบูชาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ยังจะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ซึ่งการทางแห่งประเทศไทยค่ะนะคะ ให้ขึ้นทางด่วนฟรี สาม เส้นทางด้วยกันค่ะ ฟรีเต็มๆหนึ่งวันเลยทีเดียวนะคะ เป็นข่าวดีของพวกเรากันค่ะ สามทางที่ว่านี้ก็คือเฉลิมมหานครนะคะ ทางด่วนศรีรัตน์และทางด่วนอุดรรัตยานะคะ รวมแล้ว หกสิบ ด่านค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะในการเดินทาง แล้วก็ยังจะแก้ไขรถติดหน้าด่านช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับทางประชาชนด้วยเลยค่ะ ซึ่งมีการรายงานกันนะคะสำหรับจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ แจ้งว่ายกเว้นค่าผ่านทางกันนะคะ ซึ่งทางพิเศษเฉลิมมหานครเนี่ยมีถึงจำนวน สิบเก้า ด่านด้วยกัน ทางพิเศษศรีรัตน์จำนวน สามสิบเอ็ด ด่าน ทางพิเศษอุดรรัตยาจำนวน สิบ ด่าน รวมทั้งสิ้น หกสิบ หกสิบ ด่านค่ะ
หกสิบด่านครับซึ่ง